สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ส.พัฒนา channel นะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะครับนะครับ วันนี้พอดีไม่ค่อยสบายนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ มาดูข้าว ข้าวหอมมะลินะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ของตานะครับ เกี่ยวแล้วนะครับ เกี่ยวแล้ว เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวนะครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านนะครับนี่ครับ นี่เป็นข้างบ้านนะครับ นี่ครับ ของของตานะครับ ของตาผมเองนะครับ นี่ครับ เกี่ยวมาแล้วนะครับ ก็เอามาตากอยู่หน้าบ้านนะครับ ตากอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับพอดีนะครับ แดดร้อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ไม่ใช่ข้าวกอขอสิบห้านะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยห้านะครับ ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็เริ่มได้เกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้เป็นของคุณตานะครับ ที่เกี่ยวมานะครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับ เป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ที่ได้เกี่ยวนะครับ นี่ครับ ทางโน้นก็ตากนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็ตากครับโน่นครับ ตากถึงโน่นเลยครับ โน่น โน่นครับ ตากยาวถึงโน่นเลยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็ตักเอาไว้กินนะครับ เอาไว้กินนะครับ ก็พอดีนะครับ แดดร้อนอย่างเงี้ยครับ ตาก ตากแค่วันเดียวนะครับ ก็น่าจะเก็บได้นะครับ ถ้าแดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับชีวิตชาวนาครับ แต่แถวบ้านนะครับก็แพงครับปุ๋ยก็แพง ค่าเกี่ยวก็แพงนะครับแถวบ้านผมนะครับ เกี่ยวรายละแปดร้อยครับ ไม่ทราบว่าแถวบ้านเพื่อนๆ เกี่ยวรายละเท่าไหร่นะครับ แถวบ้านผมรายละเจ็ดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ ก็จะตากอย่างนี้เลยครับตากอยู่ ตรงไหนที่มีทางลาดยางนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ตากในทางลาดยางนี่นะครับ หน้าบ้านเลย ทองอุไรครับ ออกดอกยังสวยเลยครับ หน้าบ้านผมเองนะครับ ทองอุไรครับ ฝั่งนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ แดดร้อนนะครับ นี่มันตอนนี้ก็มาอยู่ในร่มนะครับ นี่ครับบรรยากาศหมู่บ้านของผมนะครับ นี่ครับ บ้านก็จะติดติดกันนะครับ ติดกันครับยาวไปโน่นครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านนาครับบ้านนาผมนี่ครับ ก็จะติดติดกันนะครับ ยาวไปโน่นเลยครับยาวไปโน่นเลยครับ ถึงทางใหญ่ทางโน้นนะครับถึงทางใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นซอยนะครับนี่ซอยนะครับทางใหญ่จะอยู่ด้านหน้าโน้นนะครับ ทางใหญ่ นี่ก็ข้าวที่ตากนะครับ แดดร้อนครับร้อนจัดเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นโดมนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้าครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ที่ได้เกี่ยวนะครับ บรรยากาศยาม เย็นๆนะครับ ประมาณสามโมงเย็นนะครับประมาณสามโมง ร้อนมากเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาชม บรรยากาศการตากข้าวนะครับ ก็นี่นะครับ ตากตรงทางเลยนะครับ ตรงทางเลย ก็มีที่ตากหลายที่นะครับ ตากตามทางก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปตากที่วัดก็ได้นะครับเขาจะมีลาน ลานไว้ตากข้าวให้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะตากกันตรงหน้าบ้านอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเวลาเรามันเวลาเก็บมันเก็บง่ายนะครับเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ตากข้าวนะครับ
ណាណាណាតបទេបបំគេឃើញ
เต้
នៅទីផ្ទះ
เราเต้เอง
អូយថាតបទេបអូយជ្រាបម៉ែនៅប្រទេសឡើងឆាត់ជ្រាបនោះចង់រំគេកន្លង
เต้ ครับ รถผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แถวบ้านผมส่วนมากก็จะเป็น ภาษาที่พูดนะครับส่วนมากก็จะเป็นภาษาเขมรนะครับ สื่อสารกันนะครับส่วนมากก็จะเป็นภาษาเขมร แต่ไม่ใช่เป็นคนเขมรนะครับเป็นคนไทยนี่แหละครับแต่ว่าพูดเขมร แล้วก็มีลาวนะครับ เขมรนะครับหลักๆก็คือภาษาเขมรกับภาษาลาวนะครับ ก็ คนแถวบ้านนะครับ ก็จะพูดเขมรกันได้ทุกคนนะครับ พูดเขมรกันได้ทุกคนเลย ก็มีเขมรบ้างมีสวยบ้างนะครับ สวย แล้วก็ลาวนะครับ แต่ส่วนมากก็จะพูดเขมรกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ